เอาละค่ะคุณผู้ชมมีข่าวด่วนมาว่านักวิทยาศาสตร์นะคะค้นพบสิ่งมีชีวิตบนดาวศุกร์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยค่ะ
สาวเต้างอยรอคอยอายเต้างอยรอคอยอายเต้างอยรอคอยอายเต้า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  เต้างอย เต้างอย เต้างอยเต้าเต้าเต้างอย
ให้ไปใส่พี่มิดจิลีละเด้อ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้บังเอิญฝนตกนิดนึงนะครับ เอ่อสมัยนี้นะครับ เราสามารถหารายได้จาก ตลาดที่เรา เสียเงินนะครับ วันนี้จะมาแนะนำแอปแอปหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถสั่งของออนไลน์ และก็จะมีเงิน cashback กลับมาหาเรานะครับ ซึ่งถ้าเราแนะนำแอปนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่ซื้อสินค้าหรือใช้บริการนะครับ มันจะมีเป็นเงินคืนกลับไปให้กับคนที่ซื้อ แล้วก็คืนกลับมาให้กับผู้แนะนำอย่างเราด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ได้เสียงสั่งสินค้าออนไลน์ชิ้นหนึ่งมานะครับ ก็เป็นสิ่งที่เรา ใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วครับ มันก็เหมือนกับการเราที่เปลี่ยนรายจ่ายที่เราเคยจ่ายมา ย้ายย้ายที่ซื้อนะครับ มาซื้อออนไลน์ แล้วเงินก็กลับมาหาเรานะครับ ก็ มันมีอะไรที่ดีแล้วก็ยอดเยี่ยมกว่านั้นมากเลยนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมค่อยมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับ ผลประโยชน์เนี่ย ถ้าเราทำเล็กๆ เราก็จะได้นิดๆหน่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจทำ ฝันใหญ่ มันก็สามารถ ที่จะเติบโต แล้วก็ทำให้เราเนี่ยรวยเป็นเศรษฐีได้เลยทีเดียวนะครับ ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราลงทุนลงแรงเข้าไปนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าการลงทุนเปิดธุรกิจประเภทนี้เนี่ยใช้เงินทุนน้อยมากครับ อาจจะไม่ถึงพันหรือพันนิดๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะมีอยู่ สองสามแอปนะครับในเมืองไทยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวสักพักอาจจะมีทยอยขึ้นเข้ามาอีกมากนะครับ แต่ตัวนี้แอปตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือ moomall นะครับ เพราะว่าสินค้าจะเป็นสินค้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะไม่ค่อยเสี่ยงนะครับ กับ การที่ เออ สินค้ามันเป็นแบบไหนดีหรือไม่ดียังไงอะไรทำนองนี้นะครับครับ ก็ถ้าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับแผนการตลาดซึ่ง ทำให้เราเนี่ยมีรายได้เดือนเป็นล้านเลยนะฮะ ครับงั้นเดี๋ยว เอาวันนี้ขอคุยแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองแกะสินค้าดูนะครับ ครับ สั่งของทางอินเทอร์เน็ตสมัยนี้นะครับ ก็ไม่ได้ใช้เวลานานนะครับ ยิ่งถ้าเป็นของในประเทศไทยแหละ อาจจะวันเดียว สองวันก็ถึงแล้วครับ อย่างมากก็ สาม วันนะครับ มันเหมือนเป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ ถ้าแรกๆเนี่ยบางคนอาจจะกลัวการสั่งของออนไลน์อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ เดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ถ้าเรา ไม่เปลี่ยนตามนะครับ เราก็อาจจะ ติดอยู่ในอดีตนะครับ แล้ว อาจจะไม่มีอนาคตนะครับ โอเคนะครับ ก็ได้สินค้ามาครบตามที่ต้องการนะครับ โอเคครับ งั้นแค่นี้ครับ สวัสดีครับ